สสรุปนะ
แกะ
สรุปคุณลุง
แกะ
สี่ล้านสี่นะ ขอแกะนะ โอเคอ่ะ
แกะ
แกะเลยนะ ผมพูดตรงๆนะ ตอนแรกที่มีพี่คนหนึ่งส่งรูปมาหาผมนะ ผมคิดว่าไม่แท้นะ อันนี้จากใจเลยนะคุณลุง อันนี้พูดตรงๆ ไม่คิดไม่คิดว่าจะแท้ แต่ดูจากรูปไม่น่าจะรอดนะ แต่มาดูตัวจริง เฮ้ย
สุดยอด
มีโอกาสแท้นี่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเหรียญนี้ ใช้ว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เหลือสองเปอร์เซ็นต์ ขอลุ้นหน่อย ตกลงกันว่า สี่ล้านสี่ ต้องไม่มีสนิมที่ขอบเยอะมากเท่าที่ควรนะ โอเค แล้วชัดเจนคุณลุงเขาก็เป็นคนใจดีนะ ถ้าใจดีกว่านี้เหลือสามล้านห้ากำลังดีนะ <laughs> โอเค โอ้ย แกะ แกะไม่ ไม่ดีไม่เป็นไร เพราะยังไงต้องเช่าอยู่แล้วฮะ ถ้าเกิดแท้นะ แต่ถ้าเกิดไม่แท้ก็เลี่ยมกลับไปใหม่ได้ครับ
โอ้โหทำไมแท้ดิพวกลุงเอาหัวประกันเลย
อ้าว ไม่แท้เอาหัวไปประกันด้วยเห็นไหม คือ คือคุณลุงเขาเล่นเขาสะสมพระมานะ อันนี้เป็นได้มาจากไหนนะฮะคุณลุง
พ่อ
ของคุณพ่อ
พ่อก็เป็นผู้ตรวจราชการ
ตาทวด
อ๋อ
ไม่ได้